ค่ะออเดอร์เมื่อเช้าเด้อค่ะแม่นี่ของคุณแม่กชพรนะคะ ที่เหลือสิบสองตะกร้านะคะ
ครับ
จัดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แม่จ๋าขอคุณแม่มีแต่ความสุขค่ะ โอ้ยสาวสวยมาเลยให้กินเลย พ่อเทแล้วหนูก็กินด้านนั้นวะลูกขอคุณแม่มีแต่ความสุข
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวนะ สวัสดีก่อน เดี๋ยวน้ำหวาน
ขอบคุณค่ะโอ้ยแม่อยู่พุ่นตี
หวานเด้อ มาพี่มาพี่มาพี่ มาดัง
ขอคุณแม่มีแต่ความสุขนะคะ
ครับ
แม่จ้าวันนี้ท่านมาปิดออเดอร์ให้นะคะ วันนี้แปลกสีสันสวยงามมีแตงโมค่ะแม่ ถ้าเราจัดออเดอร์แบบว่าฟรีสไตล์เราจะใส่แตงโมให้น้องด้วยนะคะ ใช่ค่ะแม่เออกินไปเลย ขอคุณแม่มีแต่ความสุขนะคะแม่จ้าอร่อยไหมพี่เพชรอุ้ยป้าปากทำไมกว้างแท้
ครับ
แซ่บแห้ง บุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะแม่จ๋าสาวสวยของเราก็ได้ทานแล้วค่ะแม่ อ
เดี๋ยวมาอีกืมา
ม ขยับมาอีกว่ะลูก
เดี๋ยวมาอีก
โอ้เสียงเคี้ยวน่าอร่อยมากค่ะแม่เป็นตาแซบเป็นตาแซบ อาปากคือกวางแท้ลูก
เอาขับหน่อยเลยเดี๋ยว
คำเล็กๆลูกไม่ต้องคำโต
ต้นใหญ่เนาะ
ไม่ต้องคำโตรีบมากเลยค่ะแม่
เปล่าแห้ง
รีบมากโอ้ยหลุดมื้ออีกพร้อม
นั่นมันรุดมือโอ สั่นใจอยู่บ่
กลัวกลัวมีใครแย่งรุดมือรุดปากเออ
หลายมือดิ
นานๆหนูจะได้ทานวะฉัน ได้ทานน้อยทุกวันนี้ค่ะแม่จ๋าได้ทานทุกวันแต่ว่าได้ทานน้อยค่ะแม่จ๋าไม่ค่อยได้เต็มที่อนุโมสาธุกับคุณแม่กชพรนะคะ ขอคุณแม่มีแต่ความสุขเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานค่ะแม่รวยแล้วรวยเล่าคะแนนล้นเหลือกระเป๋า คิดถึงสิ่งใดให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาค่ะแม่ สาธุสาธุน้องก็ได้ทานแล้วค่ะแม่จ้าเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยค่ะแม่จ้าสาธุบุญจ้า